กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนายศักดิ์ชัยสิมเพ็ง วันนี้เราจะมาพาพวกคุณไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือเบื้องต้นของโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนั่นก็คือการสร้างไฟล์นั่นเอง ซึ่งในการสร้างไฟล์นั้นเราจะมีทั้งหมด หลายแบบนั่นเอง แต่ในแบบที่เราเห็นอยู่ก็คือ default มีชื่อที่เราสามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งผมจะตั้งเป็นงานนะครับ กดผิด โอเค ทีนี้เราจะมาที่ width นั่นเองก็คือความกว้าง ความกว้างเป็นเซน ความสูง และ resolution นะครับ ซึ่งในตอนนี้เราจะเป็นเซนติเมตร เราสามารถได้ให้เป็นพิกเซล หรือว่าเป็นเซนติเมตรก็ได้นะครับ มีทั้งเซนติเมตรและอินนะครับสำหรับ resolution แล้วก็มีสามารถ color mode รวมถึงบุกด้วย แล้วก็สีพื้นหลังนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ ส่วนใน Advanced Option นั้นจะเยอะไปหน่อย ซึ่งเราจะไม่ได้ทำนั่นเอง โอเค ซึ่งจะมีตามนี้นะครับสำหรับตัว Advanced Option ตามนี้เลย รวมถึงนี้ด้วย ไป Color Profile กับตัว Part ต่อมาจะเป็นในรูปแบบของตัวที่ตัวโปรแกรม Photoshop ทำให้นะครับ มีทั้งรูป มีปริ้น นี่นะครับ มีตัวปริ้นด้วย มีทั้งแบบรูปภาพด้วยที่สามารถเป็นแบบได้ รวมถึงทำเป็นแบนเนอร์เว็บไซต์ได้ด้วยนะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วก็มีแบบแบนเนอร์ในโทรศัพท์ด้วย ใช่ รวมถึงเป็นรูปหน้าปกของตัววิดีโอนะครับ ซึ่งในตอนแรกผมจะเป็นแบบ default ไว้ก่อน กดสร้างเลย ตอนนี้เราจะมีหน้าว่างนะครับ ซึ่งในนี้จะเป็นการ import รูปเข้ามาก่อนนะครับ กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็มี Ctrl O กดได้เลย เราจะ import ตัวรูปของตัว เด็กชายมานะครับ กด Open เลย ตอนนี้เราจะ import เข้ามานะครับ ซึ่งเราสามารถลากเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะลากให้ดูนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไว้ตรงกลางตรงนี้นั่นเอง ทีนี้ในส่วนต่อไปก็คือเป็น move tool ใน move tool นั้นจะสามารถเลื่อน object ที่เราเลือกมาได้นะครับ นี่สามารถเลือกได้เลย เลื่อนไปไหนมาไหนก็ได้ตามใจเรา รวมถึงสามารถขยายได้ด้วย ในส่วนของอุปกรณ์ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Rectangular Marquee Tool นั่นเอง ซึ่ง Rectangular Marquee Tool สามารถ ของตัว Object ในรูปแบบสี่เหลี่ยมได้ และสามารถตัดออกมาได้เลยอย่างนี้เลย นี่นะครับ สามารถเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ของตัวนี้สามารถตัดออกมาได้ โอเค ในทีนี้เดี๋ยวผมจะกด Ctrl Z นะครับ เรียบร้อย สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเคครับ ต่อมาจะเป็น Lasso Tool นะครับ นี่จะเป็นตามนี้ตามในรูปเลย ซึ่ง Lasso Tool จะเป็นการตัดแบบเลือกได้ คลิก ตามนี้เลยครับ อย่างเช่นผมจะตัดตรงส่วนหัวของเด็กนี่ ผมก็จะโค้งมา โค้งมาเรื่อยๆ ทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดนึง ไปเรื่อยๆ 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 อย่างนี้เลยครับ นี่ ถ้ามีตรงส่วนไหนที่เราไม่ต้องการก็เราสามารถเลื่อนได้ อย่างเช่นตรงนี้ แล้วก็คลิก ทีนี้เราก็สามารถใช้ Move Tool เลื่อนได้ เราสามารถเลื่อนหัวเด็กออกมาได้แล้ว เย่ ตามนี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกด Ctrl Z อีกรอบ โอเค ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Object Selection Tool ซึ่ง Object Selection Tool จะสามารถเลือกสำหรับส่วนของตัว Object ได้นะครับ ตามนี้เลย นี่ สามารถเลือกได้เลย และสามารถเลือก เลื่อนสำหรับทุกตัวได้ หรือแค่ส่วนไหนส่วนหนึ่งได้นะครับ นะ จะเห็นเป็นกรอบกรอบอย่างนี้ก็คือสามารถตัดออกมาได้แล้ว ตามนี้นะครับ ก็ส่วนนี้จะสามารถลบได้เลยเนี่ยเช่นกดลบไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมีขอบอยู่อย่างนี้ เหลือขอบไว้ผมกด Ctrl Z แล้วกลับ โอเค ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ Crop นั่นเอง Crop Tool จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับการย่อรูปภาพและขยายรูปภาพได้นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ นี่สามารถเลื่อนแล้วก็ crop รูปภาพให้มีโฟกัสส่วนนั้นได้ อย่างเช่นเราจะสามารถโฟกัสที่ตัวเด็กคนนี้โดยที่ไม่มีพื้นหลังอื่นๆได้เลย กำลังนี่ครับ โอเค โอเค อีกสักนิดนึง เรียบร้อย โอเค ผมจะกลับนะครับ กดกลับ กด Ctrl Z เรียบร้อย ลบออกไปด้วย ทีนี้ผมจะเอารูปเข้ามาอีกรอบนึง นั่นก็คือรูปแก้วนั่นเอง เอาเข้ามา นี่ เรียบร้อย ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ Frame Tool นั่นเองที่เราจะใช้ ซึ่ง Frame Tool นั้นจะสามารถเอารูปมาใส่ในเฟรมของตัวนี้ได้ สามารถเลือกได้ทั้งแบบสี่เหลี่ยมและวงกลม ตามรูปได้เลย ผมจะเลือกเป็นวงกลมนั่นเอง จะเลือกเป็นตามนี้ แล้วก็สามารถย่อขยายให้มันตรงกับตัววงกลมตัวแก้ว รอบแก้วนั่นเอง โอเค ก็ปรับตรงนี้นิดนึง โอเค ได้เลย ปรับอีกนิด ให้มันสามารถตรงกับตัวกาแฟข้างในได้นะครับ นี่ ปรับนิดนึง โอเค ได้เลย โอเค อือฮึ โอเค จากนั้นเราจะทำการเอารูปอีกอันหนึ่งมานะครับ นี่ เป็นรูปท้องฟ้านี่ กด Open เลย แล้วก็เราสามารถใช้ Move Tool เลื่อนรูปเข้ามาในนี้นะ มันจะสามารถเป็นเฟรมสำหรับตัว Frame Tool ได้เลย อย่างที่พวกคุณเห็นนั่นแหละ เนี่ยแหละครับ ตามนี้เลย ผมจะขยับอีกนิดนึง โอเค ตามนี้แหละครับ โอเค ในส่วนของอุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือ Eyedropper Tool นั่นเอง เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับการคัดลอกสี อย่างที่เห็นกันนะครับ สามารถคัดลอกสีในส่วนนั้นได้ เป็นสีนี้ตามนี้เลย ตามนี้เลยครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาภาพมาใหม่นะครับ นั่นก็คือรูปบอลลูนนั่นเอง สำหรับในอุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือ อันนี้ Spot Healing Brush Tool นั่นเอง สำหรับอุปกรณ์นี้เราจะสามารถเลือก Object ที่เราต้องการที่จะลบได้ นี่ตามนี้เลย ทีนี้ก็จะหายไปแล้ว เพราะว่าเราสามารถลบตัวส่วนนั้นได้ แล้วเหลือแค่ background นั่นเอง ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Brush Tool นั่นเอง เป็นอุปกรณ์สำหรับไม้พู่สามารถวาดรูปพวกนี้ได้ หรือไม่ก็ระบายสีได้นะครับ เป็นรูปแบบในของพู่กัน สามารถเลือกได้ เลือกขนาด แล้วก็เลือกความแข็ง ความจางของตัวพู่ได้นะครับ ตามนี้เลย อย่างเช่นผมจะเป็นแข็ง 100% หรือบางหนาประมาณเท่านี้ครับ นี่ ตามนี้เลย นี่ฮะ นี่ ไปอีกอันนึง อันนี้ก็คือปรับให้มันเข้มขึ้น อันนี้ปรับให้มันสามารถทำให้ตัว smooth ขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวนะสมมติในส่วนของอุปกรณ์ต่อไปนั้นจะทำการเอารูปมาใหม่นะครับ ซึ่งในอุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือ ตัวนี้ Clone Stamp Tool นั่นเอง เป็นตัวอุปกรณ์เอาไว้สำหรับโคลนรูป เดี๋ยวผมจะ Ctrl O แล้วก็เอารูปมา นี่ เป็นรูปผลไม้นั่นเอง อย่างเช่นผมจะใช้ตัว Stamp Tool Clone นะครับ นี่ ผมสามารถ Copy ของตัวรูปนี้มา จุดนี้ จุดนี้ อย่างเช่นผมจะ Copy ตัวนี้มา ผมกดตรงนี้ก็สามารถ Copy แล้วก็โคลนตัวรูปภาพให้อยู่ตรงที่ว่างได้เลย อย่างเช่นตรงนี้ นี่ ตามนี้เลยนะครับ นี่ ถึงแม้ว่ามันจะดูมีขอบๆอย่างนี้เพราะว่าไปก๊อปตรงส่วนนั้นมานั่นเอง สำหรับ part แรกขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้ติดตามใน part ที่ 2 ต่อไปนะครับ